รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา ภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานดูแล
สังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรมมาตั้งแต่ในอดีตที่อาศัยพืชเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตค่ะ ซึ่งประโยชน์ที่มนุษย์ได้รับจากพืชก็มีมากมายแตกต่างกันตามคุณสมบัติของส่วนประกอบต่างๆของพืช และถือได้ว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่าและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง กรมวิชาการเกษตรตระหนักถึงความสำคัญถึงสมบัติอันล้ำค่าของพันธุ์พืช ทั้งด้านหลักฐานทางประวัติศาสตร์และหลักฐานที่แสดงถึงความหลากหลายแห่งพันธุ์พืชของประเทศไทยจึงได้รวบรวมตัวอย่างพันธุ์พืช เอกสารวิชาการ รวมถึงหนังสือวิชาการทางด้านพฤกษศาสตร์ เก็บเอาไว้ในที่แห่งหนึ่งที่อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และสถานที่ที่ก้ามปูพูดถึงนะคะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพที่ตั้งอยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์พืชสิรินธรแห่งนี้ค่ะ และ และวันนี้ก้ามปูก็จะขออาสาพาทุกๆคนนะคะ ไปทำความรู้จักและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ภายในพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพแห่งนี้ ซึ่งจะได้เห็นได้รู้และก็ได้ลองอะไรบ้างตามไปดูพร้อมๆกันค่ะ
พิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพเป็นแหล่งรวบรวมเก็บรักษาพันธุ์พืชทั่วประเทศเป็นแหล่งพันธุกรรมที่สำคัญของประเทศไทยเป็นฐานข้อมูลพันธุ์พืชใช้ตรวจสอบเปรียบเทียบอ้างอิงได้ว่าพันธุ์พืชที่มีอยู่แต่เดิมของประเทศไทยมันมีพันธุ์พืชอะไรบ้างภารกิจของกรมวิชาเกษตรก็คือการวิจัยและพัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชการที่เราจะได้พันธุ์ใหม่ๆเราก็จะต้องทราบก่อนว่าพืชเก่าๆที่มันมีอยู่แล้วมันมีพันธุ์อะไรบ้าง
พิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพนั้นตั้งอยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์พืชสิรินธรเป็นสถานที่เก็บรวบรวมตัวอย่างพันไม้ที่สำรวจพบและการจัดเก็บตัวอย่างพืชตามหลักสากลค่ะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์พืชแห่งแรกและเก่าแก่ที่สุดของไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม โดยการจัดตั้งจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ในการขยายงานด้านการสำรวจพันธุ์พฤกษชาติแห่งประเทศไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งกรมตรวจพันธุ์รุกขชาติขึ้น เพื่อทำหน้าที่สำรวจและตรวจสอบงานที่เกี่ยวข้องกับด้านพฤกษศาสตร์ โดยมีคุณหมอเคอนะคะ เป็นผู้อำนวยการกรมตรวจพันธุ์รุกขชาติเป็นคนแรกค่ะ ซึ่งกรมตรวจพันธุ์รุกขชาติในปัจจุบันก็คือกลุ่มวิจัยพฤกษศาสตร์สังกัดสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตรค่ะ และงานในส่วนของพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพส่วนแรกที่เราทุกคนจะได้เห็นกันนั่นก็คือส่วนของนิทรรศการ
โดยปกติแล้วห้องนี้นะคะเราจะจัดนิทรรศการหมุนเวียนตามโอกาสต่างๆช่วงนี้เราก็จะจัดนิทรรศการพันไม้ที่พระบรมวงศานุวงศ์ในราชวงศ์จักรีพระราชทานนาม ก็จะมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะคะ
ค่ะ เพราะอันนี้เป็นชื่อที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานนาม
ค่ะใช่ค่ะเป็นการค้นพบโดยนักวิชาการเกษตรหรือนักกรมวิชาการของพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพเองนะคะคือดร.ปราโมทไตรบุญ
ค่ะ ค่ะ ให้เห็นนะคะหน้าตาของลักษณะดอกเป็นยังไงชื่อวิทยาศาสตร์มีอะไรแล้วก็คือลักษณะทางพฤกษศาสตร์เป็นยังไง
จะไม่มีขายทั่วไปนะคะตามตลาดอะไรของเขามันเป็นพืชที่
ค่ะ หายาก
ยายะอยู่ในป่า
ค่ะ นี่ก็เป็นชื่อที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานนามหมดเลย
นะคะ
สวยมากโรซาควีนสิริกิติ
ภูมิใจแนะนำก็คือโมกราชินีนักวิทยาศาสตร์ของอนุกรมวิธานของไทยร่วมกับต่างชาติคือพบที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
เครือเทพรัตน์นี่ก็เป็นพืชถิ่นเดียวในประเทศไทยเช่นกันพบที่จังหวัดตากไม่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปเป็นพืชวงผักบุ้ง
ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นชื่อ
ค่ะ
ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพทรงพระราชทานนามค่ะ
ค่ะ
นอกจากในส่วนของบ่อนิทรรศการแล้วนะคะเดินเข้ามานิดเดียวเนี่ยเราก็จะเจอเป็นการแสดงเครื่องจักสานต่างๆแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพันไม้หรือพืชพันธุ์นะคะผอ.
อันนี้เป็นส่วนที่แสดงผลิตภัณฑ์ซึ่งได้มาจากงานวิจัยด้านพฤกษศาสตร์พื้นบ้านที่ได้มาจากไปสำรวจการใช้ประโยชน์ของความหลากหลายของพืชในชุมชนต่างๆว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็คือลงไปชุมชนไหน
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าเขาจะเอาแบบพืชพันธุ์ต่างๆมาทำเป็นภาชนะเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ แต่บางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเห็น
ค่ะ จริงๆหนูก็ไม่เคยเห็นหลายอย่างเลยนะหมอ
ค่ะใช่ค่ะ
คองเป็ดเดาว่าน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆลูกเป็ด
อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากเตยน้ำหรือเตยทะเลนะคะพืชซึ่งอยู่ทางภาคใต้นะคะบริเวณชายฝั่งเห็นต้นแล้วอาจจะไม่นึกว่าเอ๊ะมันสามารถที่จะเอามาทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายนะคะ
ค่ะ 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 แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเหมือนพวกไม้ไผ่อย่างเงี้ยจะจะเยอะใช่ไหมคะผอ.
ค่ะ ค่ะ แต่ละพื้นถิ่นเนี่ยเขาอาจจะเอามาใช้ทำวัสดุที่แตกต่างกันออกไปและการเรียกก็จะต่างกัน
ค่ะ มีลักษณะหน้าตาของหมวกกระเรียงให้เราได้เห็นด้วยล่ะค่ะวัสดุก็คือทำมาจากไม้ไผ่และใบตองก็คือมันเป็นวัสดุเป็นพืชที่มันขึ้นอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นของเขาอยู่เนี่ย
ท้องถิ่นของเขาเองค่ะ
นอกจากพวกวัสดุพืชพันธุ์ต่างๆแล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ความน่า อัศจรรย์ก็คือยังเก็บของที่เรียกได้ว่ามีบทบาทกับงานพฤกษศาสตร์ทราบมาว่าบางอันถึงแบบเป็นร้อยๆปีเลย ตรงหน้านี้คือประเมินมูลค่าไม่ได้เลย
ค่ะ
ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะผอ.
ก็จะมีพวกกล้องถ่ายภาพกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้ส่องดูพันไม้แล้วก็จะมีสมุดบันทึกใช้บันทึกเวลาเขาออกไปเก็บรวบรวมอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้โหเก่ามาก อันนี้อาจจะต้องแบบเปิดด้วยความระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
เพราะมันค่อนข้างเก่า
ค่ะ
และด้านหน้าค่ะ เขาเขียนว่ากองตรวจพันธุ์รุกขชาติ สมัยก่อนเราใช้แบบเป็นกอง
อันนี้เป็นสมัยที่พิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพอยู่ภายใต้กองตรวจพันธุ์รุกขชาติก่อนที่จะเปลี่ยนเรื่อยๆจนมาเป็นกรมวิชาการเกษตรในปัจจุบัน
ค่ะ แล้วก็เป็นลายมือค่ะน่าจะเป็นลายมือของนักพฤกษศาสตร์
ค่ะรุ่นแรกๆนักพฤกษศาสตร์จะเป็นชาวต่างชาติ อันที่อยู่ในมือคือไม้ตะเคียนทองและสมัยก่อนเราจะใช้ชื่อ Royal Forest Department ตอนนั้นเรายังเป็นสยาม
สยาม
เรายังไม่เป็นประเทศไทย
นานมากก็คือเป็นการเก็บตัวอย่างของเนื้อไม้เนี่ยแหละตัดออกมาเป็นชิ้น
นานมาก ค่ะ
แล้วก็บอกรายละเอียดด้านหน้า อย่างพืชพันธุ์หรือไม้หรืออะไรต่างๆเองเนี่ยมีการเก็บตัวอย่างกันมายาวนานแล้วถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะร่วมร้อยปีแล้วค่ะฉะนั้นเดี๋ยวจะนำขึ้นไปชมตรงส่วนที่เราเป็นพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพที่เก็บตัวอย่างพันไม้แห้งค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่ามาถึงที่นี่แล้วนอกจากหน้าตาของพันไม้ที่เก็บเป็นร้อยๆปีเนี่ยเราจะต้องขอไปเรียนรู้วิธีการเก็บรักษา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เก็บยังไงถึงเก็บพันไม้ที่แบบอายุร้อยๆปีให้คงอยู่ให้แบบเป็นองค์ความรู้ชั่วลูกชั่วหลานได้
ค่ะ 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 ค่ะ
กลับมาดูกันต่อในส่วนของพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพนะคะ หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมห้องนิทรรศการกันไปแล้ว แต่ว่าสาระและความรู้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่ายังมีในส่วนของพิพิธภัณฑ์สำหรับงานวิชาการ ที่ได้ทำการเก็บตัวอย่างพันไม้ เพื่อการศึกษาวิจัยในรูปแบบต่างๆ ทั้งการเก็บตัวอย่างพันไม้ด้วยวิธีการทำแห้ง และการดองตัวอย่างพันไม้ค่ะ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาบริเวณอีกหนึ่งส่วนของพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพส่วนนี้คือส่วนไว้ทำอะไรอะ
ก็จะเป็นบริเวณที่เราเก็บรวบรวมตัวอย่างพันไม้แห้งเป็นตัวอย่างพันไม้อ้างอิงทางอนุกรมวิธานพืช
ค่ะ ตอนนี้มีเท่าไหร่อะคะตัวอย่างพันไม้แห้ง
มากกว่า แปดหมื่น ชิ้นแล้วครับเฉพาะพันไม้แห้งครับ
อันนี้คือกระดาษอะไรคะพี่ตั้ม
อันนี้เป็นดัชนีที่เราเอาไว้สืบค้นตัวอย่างพันไม้ในพิพิธภัณฑ์นะครับอันนี้ก็จะเรียงตามตามลำดับตัวอักษรก่อนนะครับเพื่อที่ให้สืบค้นได้ง่ายอย่างสมมติว่าเราจะดูตัวอย่างพืชที่อยู่ในกลุ่มกล้วยไม้ก็คือ
ค่ะ
ออคิดเดซี่เนี่ย
อ่าตัว โอ ใช่ไหมคะออคิด
ใช่ ก็อยู่ในตู้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
อ๋อ ก็คือง่ายต่อการค้นหา
เราก็จะดูตู้ ใช่ครับ
การจัดเก็บและรักษาตัวอย่างพันไม้แห้งทั้งหมดนะคะพี่ตั้มบอกว่าจะทำการแบ่งเป็นหมวดหมู่ค่ะประกอบไปด้วยพืชในกลุ่มใบเลี้ยงเดี่ยวพืชในกลุ่มใบเลี้ยงคู่พืชเมล็ดเปลือยและพืชที่มีท่อลำเลียงแต่ไม่มีเมล็ดหรือกลุ่มเฟิร์นค่ะ
ที่เก็บพันไม้แห้งนะคะอย่างตู้นี้นี่ก็จะเก็บพันไม้เป็นของกล้วยไม้ขออนุญาตหยิบออกมาดูได้ไหมคะ
นี่ตัวอย่างของฝักกล้วยไม้ของสกุลแกมมาโตไฟลัมนะครับ ก่อนจะได้มาเป็นตัวอย่างเนี่ยก็ต้องผ่านขั้นตอนต่างๆเนาะเสร็จแล้วเราก็เอาเอามาผนึกไว้เพื่อให้มันเก็บรักษาได้ได้นานนะครับ
ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือการที่จะต้องคงสภาพลักษณะทางกายภาพของของตัวอย่างนั้นๆไว้
อ่ะครับ ครับนักพฤกษศาสตร์เนี่ยเขาก็จะมาดูเวลาตรวจตัวอย่างเขาจะมาดูว่าลักษณะต่างๆมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่ที่สำคัญก็คือชื่อวิทยาศาสตร์
ค่ะ อืม
ชื่อที่เขาระบุไว้เนี่ยมันถูกต้องไหมเขาก็จะดูจากลักษณะที่เก็บไว้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
และนี้
อันนี้เป็นเหมือนเลเบลของเขาป่ะคะ
ใช่ครับเป็นของพิพิธภัณฑ์นะครับ
ลักษณะการจัดเก็บอะค่ะมันเหมือนเป็นลักษณะแฟ้มจัดเก็บบนกระดาษแล้วก็มีการกั้นเย็บ
การเย็บตัวอย่างไว้
ทุกส่วนเลย
เพื่อไม่ให้ขยับเขยื้อนได้เพื่อไม่ให้หล่น
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่เราทราบไหมคะเราพอจะดูได้จากตรงไหนอะคะ
อันนี้ถ้าดูจากเห็นไหมครับวันที่เก็บหนึ่งเก้าสองเก้า
อุ้ยยังไม่เกิดเลยอะโอ้เก็บไว้นานมาก
นานมากครับ เรามีตัวอย่างชิ้นที่เก่าแก่ที่สุดในประมาณหนึ่งร้อยเก้าปีครับ
หนึ่งร้อยเก้าปีก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ครับ อยู่ที่นี่ครับ
และตอนนี้นะคะพี่ตั้มก็พามาดูตัวอย่างพันไม้สำคัญที่ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพแห่งนี้
ชิ้นนี้มีอายุมากที่สุดมีอายุหนึ่งร้อยเก้าปีเลยครับตั้งแต่เก็บตัวอ้ย่างไว้นะครับ
โอ ตั้งแต่เก็บ ตอนที่เก็บก็คือเป็นในลักษณะแบบนี้เลยเหรอคะเก็บมาเหมือนอันนี้จะมีในซองคืออะไร
ครับอาจจะ ที่มีเศษ พืชที่หล่นเนี่ยเราก็เราก็จะไม่ทิ้งเราก็จะเก็บไว้ในซองนี้ไว้ครับ
สิบแปด
สิบแปดเดือนเจ็ด
เจ็ด
ปีหนึ่งศูนย์ครับเก็บโดยหมอคาที่ที่เขาเริ่มมาทำงานพันไม้ในประเทศไทย
ปีหนึ่งศูนย์ อืมค่ะ
อันนี้เป็นพืชในกลุ่มของพืชวงเทียนนะครับกลุ่มนี้ก็อาจจะเจอตามเขาหินปูน character ก็คือคุณพุทธหนึ่งเก้าสองเก้า
ประมาณเก้าสิบปีค่ะ
ใกล้ๆร้อยเหมือนกันกลุ่มกลุ่มนี้ก็ก็ถือว่าเป็นพืชดอกที่น่าจะมีศักยภาพในการพัฒนาให้เป็นไม้ประดับได้ดีเลยทีเดียวครับครับพืชกลุ่มเทียนจริงๆมีหลายชนิดแล้วก็
อืม ค่ะ
มีสีสันมี รูปร่างของดอกที่สวยงาม
อืม
ครับพวกนี้พัฒนาให้เป็นไม้ประดับได้
เขาก็จะมีศักยภาพของเขาในแต่ละพันธุ์คนที่เก็บก็จะต้องรู้ว่าจำเป็นต้องเก็บเพราะอะไรมันต้องศึกษาอะไรแล้วมันจะนำไปใช้ประโยชน์อะไร
ใช่ครับ ครับ เป็นกลุ่มพวกปทุมมานะครับ
อืม
หรือพวกขมิ้น
อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วเป็นพืชที่
ครับ
มันสามารถไปใช้ประโยชน์ได้หลายด้านเลยไม่ว่าจะเป็นทำอาหารเป็นสมุนไพร
ครับ ครับนอกจากเป็นพืชพันธุ์ดีแล้วก็จะอยู่ในกลุ่มพืชที่เราใช้ประโยชน์กันทั่วๆไป
ค่ะ
ครับเราก็จะแยกออกไว้ในตู้นี้ พวกขมิ้นนี่ก็อยู่ในวงขิงนะครับเราก็จะเก็บให้ได้ส่วนของเหง้าของรากสะสมอาหารมาด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างของขมิ้นขาวเขาก็จะบอกว่าเก็บจากที่ไหนแล้วก็มีการใช้ประโยชน์
ค่ะ อืม
เราก็จะได้เห็นว่าพืชในกลุ่มนี้มันมีการใช้ประโยชน์ได้ที่ไหนที่ไหนบ้างในประเทศไทย
ค่ะอ๋อ มันจะมีกลุ่มไหนอีกไหมคะที่เราจะเก็บแบบแห้ง
อ๋อครับ ก็ยังเก็บตัวอย่างของพืชในกลุ่มเฟิร์นไว้ด้วยนะครับกลุ่มเฟิร์นก็เป็นกลุ่มที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันกลุ่มนี้บางบางชนิดเนี่ยเขาใช้เป็นพืชอาหารอาจจะมีเป็นพวกยารักษาโรคก็มี
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นเหมือนกับประดับตกแต่งอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เก็บคงสภาพไปยันรากเลยอะค่ะ
ใช่ครับพวกนี้จะต้องเก็บตรงนี้ไว้ส่วนใต้ดินเนี่ยไว้
ค่ะ
เพราะว่ามันมีเกล็ดมีสเกลที่ใช้ในการ identify
เก็บยันรากเลยล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการจำแนก
ครับ ใช่ครับ
ชนิดนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ตั้มก็จะพามาดูการเก็บตัวอย่างพันไม้แห้งอีกรูปแบบหนึ่งค่ะซึ่งก็คือการเก็บในลักษณะซองแบบนี้
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเรียกว่าไบโอไฟต์ก็คือกลุ่มมอสนะครับ
ค่ะ
เป็นรูปแบบของการเก็บตัวอย่างพันไม้แห้งเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวอย่างพืชในกลุ่มนี้จะมีขนาดเล็กใช่
ค่ะ มันเย็บไม่ได้เพราะว่าถ้าขนาดใหญ่ที่เราเห็นนะเขาจะเป็นการเย็บตัวอย่าง
จะใช้วิธีการผนึกตัวอย่างครับ
อ่า
ตัวอย่างพวกนี้มักจะขึ้นบนบนหินหรือหรือดินต้นไม้อย่างเงี้ยก็มีเราก็จะแซะมาเก็บไว้
ค่ะ ตรงนี้เลยก็จะเป็นน้ำเต้าค่ะถ้าพี่เขาไม่บอกอะไม่รู้เลยว่าเป็นน้ำเต้า มะพร้าวก้นสาวนะคะที่เขาบอกว่าสามสิบปีเนี่ยจะ ออกลูกออกผลมาทีหนึ่งนี่ก็เป็นเมล็ดของเขา แล้วก็ยังจะมีฝางซึ่งฝางนี้ก็จะสามารถเอาไปทำอุทัยทิพย์ได้แล้วก็กระจับ
และสิ่งสำคัญของการจัดเก็บตัวอย่างพันไม้ก็คือรายละเอียดที่นักพฤกษศาสตร์จะเขียนไว้ที่ป้ายแสดงรายการหรือที่เรียกกันว่าเลเบลค่ะ โดยผู้ที่ทำการจัดเก็บพันไม้นั้นจะต้องบันทึกลักษณะของพันไม้ที่เก็บ วันเดือนปีที่เก็บตัวอย่าง สถานที่ รวมถึงชื่อผู้จัดเก็บค่ะ โดยข้อมูลเหล่านี้นะคะไม่ได้ติดไว้แค่ที่ตัวอย่างพันไม้เท่านั้น แต่จะต้องนำมาป้อนเข้าสู่ระบบจัดเก็บ เพื่อเอื้อประโยชน์แก่นักวิชาการหรือนักศึกษาในการค้นคว้าข้อมูลค่ะ
ข้อมูลเหล่านี้ที่เราเห็นเป็นภาษาเขียนเขียนแบบนี้เขาจะต้องนำมาจัดเก็บในระบบฐานข้อมูลด้วยคือทุกอันเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะนำตัวอย่างพันไม้
ค่ะ
อ้างอิงหรือพันไม้แห้งเนี่ยนะคะ มาเพื่อที่จะกรอกลงในระบบ
ค่ะ
รวมทั้งรูปตรงนี้ก็เก็บลงไปในฐานข้อมูลด้วยเหมือนกัน
รูปหมายถึงว่าต้องถ่ายภาพนิ่ง
ใช่
และนอกจากคนที่สนใจแล้วข้อมูลตัวนี้ทราบว่าล่าสุดเนี่ยยังมีการเชื่อมโยงกับโครงการต่างๆด้วย
เรามีส่วนที่ร่วมสนองในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชหรืออพสทมาตั้งแต่พศสองห้าสี่เก้าอะค่ะ ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีการรวบรวมมีหลายกิจกรรมในการอนุรักษ์ แล้วก็มีกิจกรรมทางฐานข้อมูลเนี่ยค่ะที่เราร่วมสนองกับโครงการ
ค่ะ
ของอพสทด้วยค่ะ
ค่ะ
การเก็บตัวอย่างพันไม้แห้งนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพื่อให้คงรักษาข้อมูลทางพันธุกรรม และวิวัฒนาการ รวมถึงสันฐานวิทยาของพืชที่จะต้องครบถ้วน จึงต้องมีขั้นตอนและวิธีการจัดเก็บค่ะ โดยการจัดเก็บพันไม้แห้งนี้นะคะ ก็จะเรียกกันว่าการทำแห้งค่ะ
ส่วนใหญ่ตัวอย่างแห้งที่เราพบในเฮอร์บาเรียมเนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างที่สีมันจะไปแล้ว
อืม
เรา มันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเราเห็นได้ชัดเจนครับคือไม่ต้องแบบใช้ศาสตร์อื่นสีที่มันจะเปลี่ยนไป
อ่าที่มันจะเปลี่ยนไป
หรือว่ากลิ่นใช่
กลิ่นด้วยเหรอคะ
กลิ่นด้วยครับ
กลิ่นก็เปลี่ยนไปเหรอ
กลิ่นก็หายไปด้วย
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการอัดตัวอย่างพันไม้เพื่อเก็บตัวอย่างแบบแห้ง
ใช่ครับ
นะคะ
โดยการทำแห้งทั่วไปก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแต่ต้องระมัดระวังและก็เลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสม โดยเริ่มจากเมื่อได้ตัวอย่างแล้วนะคะ ก็จะต้องมาเขียนรายละเอียดที่เลเบล แล้วผูกเอาไว้ที่พันไม้ตัวอย่าง จากนั้นวางพันไม้ตัวอย่างลงบนวัสดุอัด ซึ่งประกอบไปด้วยแผงไม้ระแนงอัด หนังสือพิมพ์ แผ่นฟองน้ำ กระดาษลูกฟูก นำมาวางประกบกัน โดยมีตัวอย่างพันไม้อยู่ตรงกลางค่ะ
ในปัจจุบันนี้วงการพืชศาสตร์เนี่ยเราจะไม่ได้ศึกษาเฉพาะสันฐานวิทยาอย่างเดียวครับเราจะมีการศึกษาทางด้านโมเลกุลหรือว่า
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ลงไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นส่วนของซิลิก้าเจลครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำหน้าที่ดูดความชื้นใบพืชที่เราต้องการศึกษาเนี่ยทางด้าน ดี เอ็น เอ ในภายหลังเนี่ยให้เราเก็บใบยอดอ่อนของพืชนะครับเก็บไว้ในซิลิก้าเจลเนี่ยครับ
ก็คือใส่ลงไปเลยเพื่อให้มันดูดความชื้น
ใส่ลงไปเลย ใช่แล้วก็เอาไว้ใช้ในการสกัด ดี เอ็น เอ ครับ
อืม ซึ่งเราก็ต้องใส่เลเบลลงไป
คือ เราก็ต้องใส่เลเบลลงไปในซิลิก้าเจลด้วยอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
เราก็ทับเลยครับ เราก็ต้องทับด้วยกระดาษลูกฟูก
ลูกฟูกอีก
หนึ่งชั้น แผงอัดไม้ไผ่อันหนึ่งครับปิดทับ
ค่ะ ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรเหรอ
ไม่ต้องกดครับเราจะมากดอีกทีหนึ่งตอนที่เราจะผูกเชือกครับ
จากนั้นก็จะนำไปเข้าตู้อบ อบด้วยอุณหภูมิ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เพื่อเป็นการไล่ความชื้นจนกว่าตัวอย่างนั้นจะแห้งสนิท แล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนการเย็บตัวอย่างและบันทึกข้อมูลค่ะ ซึ่งการเก็บตัวอย่างแห้งลักษณะนี้นะคะ เป็นการเก็บรักษาเพื่องานวิชาการ สีสันของพันไม้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาลเข้มทั้งหมดเลยล่ะค่ะอ๋อแต่ว่าพี่ๆเขาฝากบอกมานะคะ ว่าที่นี่เขามีการสอนเก็บตัวอย่างพันไม้แห้ง ที่ยังคงรักษาสภาพของสีธรรมชาติ ให้กับกลุ่มคณะนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการเก็บพันไม้แบบแห้งแต่ยังคงรักษาสีความสวยงาม
ใช่ครับ ครับ อันนี้เป็นอัญชันพันธุ์พระราชทานครับชื่อว่าพันืธุ์เทพรัตน์ไพลินครับ
อ ม เทคนิคการเก็บอ่ะการก็คือผ่านการอัดเหมือนกันเปลี่ยนกระดาษหนังสือพิมพ์ด้านในทุกวันแล้วก็เอาไปตากแดดไม่ได้เข้าตู้อบ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
อุ๊ยมันก็เหมือนกับเราพับกระดาษตอนเด็กๆเนาะเคยปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่ามันจะไม่ได้สวยแบบเนี้ยเพราะเราเหมือนกับใส่ในหนังสืออะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยน และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีในส่วนของการเก็บตัวอย่างพันไม้อีกหนึ่งลักษณะ นั่นก็คือการเก็บแบบดอง ซึ่งจะเป็นแบบไหนและจะได้เห็นอะไรบ้าง กลับมาดูกันต่อในช่วงหน้าค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาที่ห้องเก็บตัวอย่างพันไม้ ซึ่งเป็นการเก็บตัวอย่างอีกหนึ่งชนิดนั่นคือการดอง เราจะเห็นขวดโหลค่ะ เรียงรายอยู่บนชั้นเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ขวดโหลแต่ละขวดเนี่ยจะมีพันไม้อยู่ในนั้นและที่สำคัญคือจะมีสีของน่าจะเป็นน้ำยาที่ดองไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แตกต่างกันด้วย แต่ก่อนอื่นนะคะ
ใช่ครับ
จะถามพี่ตัวก่อนเลยว่าตัวอย่างพันไม้ดองตอนนี้ที่เก็บไว้อะค่ะ
ครับ ครับ
มีจำนวนเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ตัวอย่างครับใช่ครับ
การเก็บแบบดองเนี่ยเขามีมานานหรือยังอะคะพี่ตัว
มีมานานแล้วครับอย่างเช่นปัจจุบันนะครับที่สวนบริษัทคิวที่อังกฤษนะครับที่เขาดองไว้แต่เมื่อสองร้อยปีที่แล้วเนี่ย
โอ้
ปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วการดองเนี่ยมันจะสามารถรักษาสภาพได้ระยะเวลานานไหมคะ
ครับ ก็นานนะครับก็คือเก็บได้หลายร้อยปีครับแต่ว่าเราจะต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำยาเรื่อยๆเราจะต้องปิดมิดชิดแล้วก็ซีลด้วยพาราฟีนครับเพื่อป้องกันไม่ให้แอลกอฮอล์มันระเหยออกไปครับ
คือแบบเห็น <coughs> บางอันนะคะน้ำจะสีเข้มมากๆบางอันจะสีแบบค่อนข้างใสมันมันอยู่ที่อะไรอะคะพี่ตัว
ครับ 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 มันอยู่ที่ตัวพืชนะครับว่าพืชแต่ละชนิดมันมีการสะสมสารในตัวพืชไม่เหมือนกันอย่างเช่นพืชที่มีสีเข้มเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือในตัวพืชเนี่ยมีการสะสมสารแทนนินสารแทนนินเนี่ยมนุษย์เรารู้จักเอามาใช้ประโยชน์เป็นเวลานานแล้วอย่างเช่นเอามาย้อมพวกผ้าพวกแห
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะใช่
หรือว่าใช้ในการรักษาโรคคือแก้ท้องร่วงครับพอมันโดนชะออกมาในแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเป็นสีน้ำตาลเข้ม
อืม
ในขณะที่พืชวงกล้วยไม้เนี่ยมันไม่มีการสะสมสารแทนนิน
ค่ะ
อ่ามันก็จะสารที่ออกมาพอมันโดนดองมันก็จะสีใสหน่อย
เราจะเห็นแบบลักษณะโครงสร้างทางกายภาพของพืชพันธุ์นั้นๆที่ระบุไว้เหมือนกันกับการจัดเก็บแบบอื่นๆอย่างอันนี้เป็นอะไรอะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ พวกวงขิงครับเป็นผล
แล้วเขาก็จะมีการใส่แบบ
ใช่เป็นแท็กตัวป้ายเลเบลว่าเราเก็บมาจากที่ไหนใครเป็นคนเก็บวันที่เท่าไหร่เวลาเราสืบค้นข้อมูลเราจะได้สืบค้นจากข้อมูลที่มันอยู่ในนี้ครับ
ค่ะ อืม เอาอย่างนี้สีเข้มสีใสมันมันมันมีผลต่อการที่แบบเรารู้ระยะเวลาของการที่เราจะต้องเปลี่ยนน้ำดอง
อ่าอันนี้มีผลด้วยครับส่วนหนึ่งถ้าอันเนี้ยมันเป็นสีไม่ใช่แบบเราจะดูเลยรู้เลยว่ามันยังคงสภาพที่ดีอยู่เพราะว่าตัวอย่างคือสีมันยังเป็นออกสีธรรมชาติอยู่แต่ถ้าสีมันแบบจางมากแล้วตัวอย่างมันเหมือนจะเริ่มมีตะกอนที่ก้นนั่นแปลว่าตัวอย่างมันเริ่มยุ่ยละ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนตัวอย่าง
ยังมีสีฟ้า แล้วก็สีเขียวด้วย
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าพืชมันมีการสะสมสารไม่เหมือนกันอีกอย่างเช่นกล้วยไม้สกุลของว่านพร้าวหรือว่าไฟอุสนะครับมันจะมีสารอย่างหนึ่งที่พอโดนแอลกอฮอล์ปุ๊บมันจะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงินอมเขียว
แต่ละชั้นเราแบ่งเป็นยังไงอะคะ
อันนี้เราจัดหมวดหมู่ตามวงหรือว่า Family ของพืชนะครับ
ค่ะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น
จะเป็น Family Orchidaceae หรือว่าวงกล้วยไม้ใช่
กล้วยไม้ทั้งหมดเลย
ในวงกล้วยไม้เราก็จะแบ่งตามตัวอักษรหรือว่าระบบ alphabet อันนี้ก็เป็นวงกล้วยไม้อยู่อยู่เลยครับ
อุ้ยแต่มันหน้าตาแปลกอะ
ใช่อันนี้เป็นพวกกลุ่มสิงโตครับ Bulbophyllum เขาเรียกว่าสิงโตรวงข้าวเห็นไหมครับมันจะเหมือนรวงข้าว
ถือว่าเหมือนกับเราก็ต้องเก็บพันธุ์ที่มันหายากด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเพื่อใช้ในงานศึกษา
ค่ะ
พันธุ์พืชชาติของประเทศไทยหรือว่า Flora of Thailand นะครับ
ค่ะ ปกติถ้านึกถึงหน้าตากล้วยไม้ เราก็จะนึกถึงกล้วยไม้ที่เหมือนเขาใช่ดอกใหญ่ๆ
อืม ดอกใหญ่ๆที่เราคล้องพวงมาลัย
อ่าหรืออะไรแบบนี้ แต่อันนี้เป็นกล้วยไม้อะสิงโตรวงข้าวนะคะ นี่ที่ถูกเก็บไว้
อันนี้ก็จะเป็นวงขิงหรือว่า Zingiberaceae ครับ
ขิงต้องมาเก็บในรูปของดองเหรอคะ
ใช่วงขิงเนี่ยส่วนที่สำคัญที่ใช้ในการระบุชนิดเราต้องใช้ดอกส่วนของดอกหรือว่าผลเป็นหลักดังนั้นเวลาพอไปทับปุ๊บถ้าสังเกตดอกของมันจะบอบบางมากบางมาก
บางเหมือนกระดาษเยื่อแบบบาง
ใช่ อวัยวะสำคัญที่ใช้ในการระบุชนิดมันก็จะโดนทับแล้วแห้งแบนแต่ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดของการรักษาสภาพของของพืชวงขิงข่าวงกล้วยไม้ก็คือต้องดองครับ
ๆค่ะ และที่อยู่ในมือก้ามปูนี้นะคะ ก็คือตัวอย่างของพันไม้สำคัญที่เก็บไว้ในลักษณะของการดอง ก็คือพันไม้ที่มีการขอพระราชทานนาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ใช้พระนามของพระองค์เป็นชื่อพันธุ์นี้เลยเหรอคะ
ครับ ใช่ใช่ครับเป็นขิงชนิดใหม่ของโลกครับซึ่งพบเฉพาะที่จังหวัดเลยประเทศไทยครับ
อืม อืม ค่ะ
อันนี้พบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ค่ะ เรามาดูในขวดนะคะ เราจะเห็นต่างออกไปจากขวดอื่นๆ เพราะว่ามีลักษณะเหมือนกับเป็นหลอด
ครับ
เล็กๆ ใส่ลงไปอยู่ในนี้ด้วย คืออะไรอะคะพี่ตัว
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเป็นหลอดที่เราเก็บตัวอย่างที่เราไดเซกหรือว่าการศึกษาผ่าตัวอย่างของพืชนะครับพอเราผ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่ปล่อยมันทิ้งที่ก้นขวด
ค่ะ ค่ะ
เราจะเก็บไว้ในหลอดเนี้ยดังนั้นเวลามีคนอื่นมาศึกษาต่อเนี่ยก็จะได้เอาตัวอย่างที่เราแกะออกมาดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
มาศึกษาต่อได้เลยเพราะตัวอย่างเรามีน้อยเพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้คนอื่นมามาศึกษาต่อเขาจะมาแกะดอกใหม่งั้นถ้ามาสิบคนตัวอย่างมันก็จะไม่เหลือเลยเวลาเราตีพิมพ์พืชชนิดใหม่ของโลกเนี่ยมันจะมีกฎทางพืชศาสตร์ครับคือจะต้องบรรยายลักษณะทางพืชศาสตร์นั่นก็คือต้องบรรยายว่าพืชชนิดนี้มีดอก
อืม ค่ะ
แบบไหน ภายในดอกมีเกสรเพศผู้กี่ตัวเพศเมียกี่อันมีกลีบเลี้ยงกลีบดอกเท่าไหร่ขนาดกว้างเท่าไหร่ ครับ
มีชื่อไหมคะ
ชื่อว่าไอยริสครับ
ไอยริส
ใช่ครับ
ชื่อเพราะจังเลยค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นวงขิง
ใช่ครับ
นะคะ
คือดอกจะมีสีม่วงเหมือนกับสีวันเกิดของพระองค์ท่านครับ
การที่จะมาเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการเองหรือแบบในส่วนของพิพิธภัณฑ์เองอ่ะจะต้องติดต่อหรือว่าดำเนินการดำเนินเรื่องยังไงบ้างคะผอ
ค่ะถ้าเกิดว่ามีมาเป็นหมู่คณะใหญ่ๆนะคะก็รบกวนแจ้งล่วงหน้าเรามาก็จะสามารถที่จะเตรียมเจ้าหน้าที่ที่จะให้ความรู้ในการอธิบายส่วนต่างๆเด็กๆหรือนักเรียนตามโรงเรียนเราก็จะมีการสาธิตวิธีการทำตัวอย่างตัวอย่างที่เราสาธิตให้เด็กเนี่ยอาจจะแตกต่างจากตัวอย่างที่เราใช้เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์พืชชั้นสองโดยปกติเป็นการให้ความรู้กับบุคคลภายนอกว่าพืชพันธุ์ไม้ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเราสามารถเอามาสร้างสรรค์เป็นสิ่งสวยงามได้อย่างไรบ้าง
นี่เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งที่ก้ามปูได้พาคุณผู้ชมมาเห็นและก็เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ทางพฤกษศาสตร์ที่ถูกจัดเก็บไว้เพื่อเป็นฐานข้อมูลและเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญที่เปิดให้บริการแก่ทุกคนทุกกลุ่มและทุกวัยได้เข้ามาศึกษาเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดห้องนิทรรศการหรือในส่วนของพิพิธภัณฑ์เพื่องานวิชาการซึ่งตัวอย่างพันไม้ที่เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพแห่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งถือได้ว่าเป็นมรดกที่สำคัญของประเทศไทยในการศึกษาอนุกรมวิธานพืชทรัพยากรพันธุกรรมพืชความหลากหลายทางพันธุกรรมพืชที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวสะท้อนวิถีตัวตนคนทั้งชาติผ่านธรรมชาติแมกไม้พืชพันธุ์นานาชนิดที่เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็เต็มอิ่มไปด้วยสาระความรู้แล้วก็ประโยชน์ในพิพิธภัณฑ์พืชกรุงเทพแห่งนี้เรียกได้ว่าประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับพี่น้องคนไหนที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาตามที่อยู่ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้ค่ะ
สวนกล้วยในระยะที่มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ในช่วงนี้ กรมวิชาการเกษตรแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยให้สังเกตอาการของโรคเหี่ยว ซึ่งสามารถพบได้ในทุกระยะการเจริญเติบโตของต้นกล้วย เกษตรกรควรหมั่นตรวจและกำจัดวัชพืชในแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ หากพบกล้วยแสดงอาการของโรค ให้ขุดต้นที่เป็นโรคนำออกไปเผาทำลายนอกแปลงปลูก จากนั้นโรยปูนขาวหรือโดโลไมต์ปรับสภาพดินไม่ให้เป็นกรดจัด อัตรา หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมต่อหลุม และควรทำความสะอาดอุปกรณ์การเกษตรที่ใช้กับต้นที่เป็นโรคก่อนนำกลับมาใช้ใหม่ รวมถึงควรสลับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นหมุนเวียน เพื่อตัดวงจรการระบาดของโรค นอกจากนี้เกษตรกรควรทำแปลงปลูกให้มีการระบายน้ำที่ดี และควรระมัดระวังการให้น้ำ โดยไม่ให้น้ำไหลผ่านจากต้นที่เป็นโรคไปสู่ต้นปกติ และไม่นำหน่อพันธุ์จากต้นตอที่เป็นโรคไปปลูก ให้เลือกใช้หน่อกล้วยที่มีคุณภาพดีจากแหล่งปลอดโรค หรือชุบหน่อพันธุ์กล้วยด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืช อิไตรไดอะโซล บวกควินโตซีน หกเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อี ซี หรือสารคาเบนตาซิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี หรือสารทีบูโคนาโซล สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอส ซี อัตรา สามสิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และแนะนำเกษตรกรที่ต้องการปลูกกล้วย ควรปลูกในพื้นที่ใหม่ หลีกเลี่ยงการปลูกในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคนี้มาก่อน
น่าเสียดายมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงอีกแล้วยังมีเรื่องราวความรู้ต่างๆในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้ได้เก็บเกี่ยวอีกเยอะเลยแหละค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ คนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามนะคะ ได้ผ่านทางเว็บไซต์กรมวิชาการเกษตร แล้วก็สามารถเข้าไปรับชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง Facebook รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรได้ค่ะ
เช้าตะวันจะส่องแสง
แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันเสาร์เวลา
สีแดงเป็นพลังใจ
เจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งทางททบห้าแห่งนี้ที่เก่าเวลาเดิมวันนี้แก้มบูขอตัวไปเก็บเกี่ยวความรู้ต่อก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชไพร สร้างสายใยไว้หล่อเลี้ยงชุมชน ค้นคว้าวิจัยและศึกษา พัฒนาด้วยเทคโนโลยี ภารกิจประสบการณ์ที่ดี ช่วยให้มีขวัญและกำลังใจ ก้าวไกล